รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากเพิ่มศักยภาพกำลังพล เตรียมความพร้อมกองร้อยควบคุมฝูงชน รองรับสถานการณ์ค่ะ
ที่บริเวณลานหน้าเสาธงสถานีตำรวจภูธรแม่สอด พันตำรวจเอกสถาพรศรีพิรม รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมทบทวนเพื่อพัฒนาทักษะ ในการปฏิบัติหน้าที่กำลังพลในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก โดยมีกำลังพลกองร้อยควบคุมฝูงชนจาก สถานีตำรวจภูธรแม่สอด สถานีตำรวจภูธรท่าสองยาง สถานีตำรวจภูธรแม่ระมาด และสถานีตำรวจภูธรพบพระรวม หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย เข้าร่วมการฝึกในครั้งนี้ สำหรับการฝึกอบรมทบทวนเพื่อพัฒนาทักษะในการปฏิบัติให้กับกำลังพลกองร้อยควบคุมฝูงชน ทางกองอำนวยการฝึกอบรม คณะครูฝึกตำรวจภูธรจังหวัดตากจัดขึ้น เพื่อเตรียมความพร้อมกองร้อยควบคุมฝูงชน ให้สามารถรับภารกิจการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม เมื่อมีการชุมนุมของกลุ่มบุคคลในที่สาธารณะ เพื่อวัตถุประสงค์ในการเรียกร้องสนับสนุนคัดค้าน หรือแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต และเพื่อให้กำลังพลกองร้อยควบคุมฝูงชน มีความรู้ความเข้าใจ สามารถปฏิบัติหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมาย และแก้ไขสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพ มีความเข้าใจในการปฏิบัติตามขั้นตอนวิธีการ ในแผนการดูแลการชุมนุมสาธารณะ ตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งการฝึกจะมีการให้ความรู้ หลักการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติ การชุมนุมสาธารณะ การฝึกภาคปฏิบัติ ยุทธวิธีการควบคุมฝูงชนขนาดเล็ก ขนาดกลาง การฝึกรูปขบวน ประกอบอุปกรณ์ ควบคุมฝูงชน และฝึกปฏิบัติชุดเคลื่อนที่เร็ว พันตำรวจเอกสถาพร ศรีพิรม รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากกล่าวว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจกองร้อยควบคุมฝูงชน เป็นผู้มีบทบาทสำคัญต่อการปฏิบัติหน้าที่ ในยามเกิดสถานการณ์ชุมนุม ทั้งเกี่ยวกับการเมืองและกรณีขัดแย้งต่างๆ ให้เกิดความสงบเรียบร้อย ทำหน้าที่ระงับเหตุ ไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่ง ระหว่างกลุ่มคู่กรณีต่างๆ จึงต้องมีการฝึกซ้อมเพื่อพัฒนาศักยภาพ และเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ ดังนั้น การฝึกอบรมทบทวนให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลการชุมนุมสาธารณะ นับเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกหน่วยจะต้องฝึกทบทวน เพื่อให้รู้หลักการปฏิบัติ รู้หลักกฎหมาย รู้อำนาจหน้าที่ และเตรียมความพร้อมไว้รองรับสถานการณ์ต่างๆ จึงขอให้กำลังพลได้ตั้งใจรับความรู้ หลักการปฏิบัติ จากคณะครูฝึก เพื่อให้เกิดทักษะประสบการณ์ สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป